ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์เหตุการณ์ปีคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง ยี่สิบ กันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้อายุจร ตก สี่สิบแปด ปี ในตามเกณฑ์ชะตา โหราศาสตร์ <coughs> เลขแปดตัวนั้นตก ดาวกัมมะอุตสาหะ ปีนี้ตามเกณฑ์ชะตานั้นจะมีการปรับปรุงธุรกิจ มีการขยับขยายธุรกิจ หรือว่าธุรกิจการงานนั้นจะต้องมีการเดินทางไกล เป็นดาวเสาร์ซึ่งค่อนข้างจะหนักเหนื่อย ปีนี้การงานมาตกอริ แปลว่าต้องต่อสู้อุปสรรคปัญหา ในเรื่องของ กรรมะเคหังในเรื่องของสถานที่บ้านหรือสถานที่ทำงานนั้น ก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขด้วย <coughs> แต่ว่าในชะตาอายุ สี่สิบแปด ปีนี้ตกมาธโนฤกษ์ก็ถือว่า ในเรื่องของการเงินการทองนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่อาจจะมีรายจ่ายมาก ในเรื่องของสถานที่ประกอบธุรกิจ หรือเรื่องของ ที่อยู่อาศัยที่ทำงาน ตกอุตสาหะนั้นเป็นเกณฑ์ต้องเหน็ดเหนื่อย <coughs> ในเกณฑ์ปีนั้นในวัน ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งจะถือว่าเป็นช่วง เป็นการเปลี่ยนปีในระบบทักษายุคนั้น หลังจากเดือนพฤศจิกาไปแล้วเป็นดวงชะตาชีวิต จะต้องมีการเดินทางไกลเป็นช่วงที่ อาจจะต้องกลับเมืองไทยหรือว่ามีการมาเยี่ยมเยียน แม่ถ้าแม่อยู่เมืองไทยนั้นก็มีโอกาสที่จะกลับมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ลงทุนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของ การบริหารงานการติดต่อ นั้นช่วงตั้งแต่พฤศจิกายนขึ้นไปถือว่าเป็นช่วงที่จะมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรือง ชะตาชีวิตนั้น ก็มีโอกาสที่จะ กลับเข้าสู่ ตระกูลลูกหลานบริวาร จะมีญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวพันมากขึ้น ก็คือในช่วงตั้งแต่พฤศจิกายนขึ้นไปถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเดินทางไกลบ่อย นะ <coughs> ก็ชะตาชีวิตในช่วงตั้งแต่ เดือนนี้ขึ้นไปตั้งแต่ สิบหก ตุลาขึ้นไป ถือว่าเดือนไทยเข้าสู่เดือนสิบเอ็ดไทย เดือนสิบเอ็ดไทยนั้น ตั้งแต่สิบหกตุลาขึ้นไปนั้นเป็นช่วงที่มีโอกาสจะได้เงินได้ทอง เรื่องการเงินการทอง ดีเป็นช่วงที่จะ ได้เงินจาก การวิ่งเต้นการติดต่อการขยันขันแข็ง ถ้าเกิดทำบุญทำทานแล้วยิ่งดี งั้นในช่วง เดือนสิบเอ็ดไทยก็คือตั้งแต่สิบหกตุลาขึ้นไปถึงสิบหกพฤศจิกาขึ้นไปนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เดือนสิบสองไทยนั้นเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับมูลอำนาจ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ จะมีการปรับปรุงแก้ไขเรื่องที่อยู่อาศัยติดต่อพี่น้อง เรื่องเงินเงินทองทอง ช่วงนี้ก็หมายถึงว่าก็มีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์อยู่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเลขสี่นี้อาจจะเป็นช่วงที่ มีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญา ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องๆต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของทรัพย์สินเพราะว่าเดือนนี้ตกเพชฌฆาตฤกษ์ วิธีแก้ดวงแก้ดวงในเดือนสิบสองนั้นก็คือให้ถือศีล ก็จะแก้ปัญหาได้ ในเดือนหนึ่งไทยซึ่งตกในเดือนพฤศจิกายนพอดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดวงจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับ ลูกหลานบริวารหรือลูกน้องบริวารหรือ เรื่องของระบบการศึกษาเรื่องของต่างประเทศจะดีในช่วงเดือนหนึ่งไทยก็คือประมาณเดือนพฤศจิกาหรือธันวา นะฮะ ส่วนช่วง เดือนหนึ่งไทยนั้นก็จะต้องให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยโดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุเรื่องรถสุขภาพไม่ค่อยดี นะเดือนหนึ่งไทย ส่วนเดือนสองไทยนั้นเป็นช่วงที่ดีเป็นช่วงที่จะมีรายได้และผลประโยชน์เข้ามาเยอะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ ดวงจะได้เงินได้ทองดี เรื่องเกี่ยวกับ รายได้ผลประโยชน์ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานดีในช่วงเดือนสองไทย ส่วนช่วงเดือนสามไทยนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ก็จะได้เงินเช่นเดียวกัน นั้นเรื่องการเงินการทองช่วงเดือนสองเดือนสามถือว่าดี นะ ส่วนเดือนสี่ในปีหน้าก็คือเรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์เรื่อง เรื่องเรื่องหลักทรัพย์เรื่องที่ดงที่ดินนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงเดือนสี่ไทย ส่วนเดือนห้าไทยนั้นก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการเงินการทองเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยญาติมิตรให้คุณ เดือนหกนั้นจะมีการเดินทางไกลติดต่อลูกหลานบริวารต่างประเทศ เดือนเจ็ดไทยในปีหน้านั้นถือว่าเป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงเรื่องงานปรับปรุงเรื่องงาน เดือน เดือนแปดไทยนั้นถือว่าเป็นช่วงที่จะมีปัญหาเรื่องคู่ครองคนรัก ช่วงเดือนนี้ก็หมายถึงว่าเป็นช่วงที่จะ อาจจะได้เงินจากคู่ครองแต่ได้เงินแล้วนี่ก็ ไม่ค่อยเหลือนักหรือว่าในช่วงเดือนแปดไทยนั้นจะมีการเข้าหุ้นส่วน นะแต่เป็นกาลีก็คือลักษณะเหมือนว่าเป็นความทุกข์ ช่วงนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับพืชสวนไร่นาทรัพยากรธรรมชาติ จะทำอะไร อย่างรีบเร่งในช่วงเดือนแปดไทยนะฮะ ส่วนเดือนเก้าไทยในปีหน้าก็คือ เป็นช่วงที่ต้องให้ระวังสุขภาพเหมือนกันเรื่องสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี ในการพยากรณ์พื้นฐานดวงชะตาของดวงนี้ ในดวงนี้ ปีเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์ตกสุภะ ปุตตะ ดวงนี้วิถีชีวิตก็คือต้องอยู่กับเรื่องของตระกูล เรื่องของต่างประเทศอยู่ต่างประเทศดีอยู่ต่างประเทศทำงานด้านบริการทำงาน อยู่กับครอบครัวอยู่ตระกูลอยู่กับ คนอุปถัมภ์ค้ำชูดี ส่วนวาสนาของดวงนี้วาสวาสนาเป็นพังคะ วาสนาก็มีเดชรายได้มีอำนาจมีทรัพย์สมบัติแต่วาสนาเป็นเทสาที เทสาตรีถือว่าเป็นดวงจับชาย ชีวิตก็อาจจะทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ส่วนดวงดิถีเป็นสามนั้นก็ถือว่าเป็นดวงที่ มีความสามารถในการหารายได้หากินกับพวก เด็กนักเรียนนักศึกษาวิชาการ การเงินได้จากเรื่องของคนใช้สมองใช้ปัญญา ดวงนี้ถ้าเกิดทำบุญทำทาน มากก็จะมีรายได้มีชื่อเสียงและผลดี แต่ดวงนี้ชีวิตเรื่องคู่นั้นไม่ขึ้น ก็ทำว่าชีวิตเรื่องเกี่ยวคู่ครองนั้นคู่ครองเป็นการี การีก็คือถ้ามีคู่ครองเป็นฐานเป็นดาวราหูนั้น จะได้คู่ครองต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน แต่ว่าคู่ครองเป็นลาภะปัตนิก็คือก็อาจจะคู่ครองอาจจะมีเงินมีทอง แต่ตกจโรเลิกนั้นต้องใช้ความอดทนสูงในการมีชีวิตในครอบครัว ก็ขอจบพยากรณ์พื้นดวงระบบนี้ไว้แค่นี้